สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ พี่ๆทุกท่านที่มารับชมกันในวันนี้นะครับ ทั้งใหม่และเก่านะครับผม วันนี้เราก็พบกันเหมือนเช่นเคยนะครับ กับช่อง Mart Lopburi ตามหาพระบ้านนะครับยังไงก็ขอฝากกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับพี่ๆเพราะว่าเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับเพราะผมจะมีพระเครื่องนะครับ มาแบ่งปันนะครับ ทุกๆวันนะครับ ถ้าจะหยุดวันไหนจะแจ้งทางโพสต์ไปเลยนะครับ พี่ๆก็จะแจ้งล่วงหน้าสักหน่อยนะครับผมพี่ๆท่านใดสนใจนะครับพระเครื่องนะครับให้แอดไลน์ หรือเพิ่มไลน์นะครับเบอร์โทรของเราที่หน้าจอได้เลยนะครับ 0817941656 นะหรือจะโทรสอบถามได้เลยนะครับพระเครื่องนะครับพี่ๆจัดส่งนะครับไปรษณีย์ฟรีนะครับพี่ๆบริการเก็บเงินปลายทาง ก็มีนะครับพี่ๆเพิ่มองค์ละ20 บาทนะครับวันนี้ก็ฝากกันด้วยนะครับพี่ๆมารับชมเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากทักทายนะครับคอมเมนต์ทักทาย กันได้นะครับผม วันนี้นะครับพี่ๆก็จะมีพระเครื่องนะครับมาแบบเหรียญสวยๆราคาเบาๆนะพี่ๆวันนี้แบบราคาเบาๆมาแบ่งปัน กับพระเครื่องที่มี พุทธาภิเษกที่พิธีใหญ่นะครับแล้วก็มากมายนะครับแล้วก็วันนี้เราก็ร่วมกันนะครับศึกษาพระเครื่องแบ่งปันพระเครื่องไปด้วยกันนะครับองค์แรกของวันนี้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเป็นกลีบบัวใหญ่หลวงปู่บุญเลยนะพี่ๆองค์นี้ปลดจากคอเลยนะเลื่อมพลาสติกเก่าและแถมยังมีการเลื่อมทองแดงเก่าอีกด้านในนะพี่ๆนี่สภาพสวยมากๆนะครับนี่เลื่อมพลาสติกแบบหลายสิบปีนะบางๆอย่างนี้นะครับผมสภาพสวยมีหน้ามีตานะครับไอ้ตรงคาบๆนี่จะเป็นคราบโดนพลาสติกเก่าเขาแปะไว้นะพี่ๆนี่และอันนี้ก็จะหูแตกลายงาเก่าเลยนะกรอบนะครับแล้วก็เป็นคราบนะครับอันนี้เป็นคราบกาวตอนเลื่อมพลาสติกนะครับผมเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะพี่ๆนี่เป็นหลวงปู่บุญนะพี่ๆนี่เขาจะมีหลังปิดตาหลังยันนะพี่ๆนี่ฝุ่นๆเลยนะพี่ๆบ้านๆเลยนะครับผมนี่ท่านใดชอบก็ลองสอบถามกันมานะครับอันนี้องค์นี้คลาสสิกจริงนะครับวินเทจบ้านๆของจริงนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางหรือชอบก็ลองสอบถามกันมานะครับถือว่าเป็นพระเครื่องก็เห็นมีลงหนังสือมีออกบัตรออกอะไรนะพี่ๆรุ่นนี้นะครับผมเป็นเนื้อเมกะพัดนะครับท่านใดชอบก็ลองสอบถามกันเข้ามานะครับกับ กลีบบัวราคาเบาๆกันไปนะครับแล้วก็เนี่ยบ้านเดียวกันนะพี่เลื่อมเก่าอันนี้ก็เลื่อมเก่านี่เป็นสมเด็จหูไว้สีพิมพ์3ชั้นนะครับนี่เลื่อมโบราณแต่ว่าไม่ทราบที่สมเด็จขอ500พอพี่ๆเก่ามากๆนะครับนี่เนื้อดีมากเลยนะ แต่ว่าไม่ทราบที่นะพี่ๆท่านใดมีความรู้นะครับชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับนี่แต่ได้กรอบวินเทจดีจังเนื้อหลังนี่บึกเลยมวลสารเต็มเลยนะพี่ๆลงกล้องให้ดูกันเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นสีที่พลาสติกนะครับนี่เป็นการเปื้อนมาเฉยๆนะครับนี่เก่ามากๆนะครับผมท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับแล้วก็นี่ก็ประหลัดขิกนี่อันนี้เก่าอันนี้ไม้อะไรไม่แน่ใจนะพี่แต่โหแต่บึกเลยอยู่ในกระป๋องบ้านๆเลยนะนี่เนื้อหาแบบโอ้โห เก่าบึกเลยนะพี่ๆนี่ท่านใดชอบก็ลองสอบถามกันมานะครับเป็นประหลัดกิกโชคลาภนะครับค้าขายอะไรเงี้ยนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางนะครับราคาเบาๆนะพี่ๆไม่แพงนะครับแล้วก็ได้หลวงปู่ทวดหลวงพ่อทาบมาองค์นี้สวยมากมีหน้ามีตาพี่ๆและที่สำคัญนี่หน้าตาจมูกปากเด้งๆผิวขี้ยุงขี้ฝุ่นคือโอ้โหแบบบ้านๆจริงๆนะครับหลังยันอุนะพี่ๆนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับอันนี้ขอ500แล้วกันนะพี่ๆสภาพสวยนะครับเพราะว่าหน้าตาเด้งๆเลยนะแล้วก็ได้รูปหล่อหลวงปู่หลิว2องค์สวยทั้งคู่ลมน้ำตาลกับลมดำนะพี่เป็นรุ่นที่กองทัพบกเป็นคนจัดสร้างนะพี่ๆอันนี้ก็นี่น่ารักมากๆนะครับมีโค้ดมีอะไรนะนี่ท่านใดชอบก็ลองสอบถามกันมานะครับหลักร้อยนะพี่ๆเบาๆนะครับผมมีมา2องค์สวยทั้งคู่นะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันมานะครับหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะพี่ๆนี่สภาพสวยๆองค์นี้ผิวแบบเข้มๆหิ่งๆบ้านๆเลยนะพี่ๆนี่อันนี้ก็โค้ดเขาก็จะมีนะครับมีโค้ด มีอุดกิ่งนะครับผมนี่ดูง่ายมากๆนะครับผมท่านใดชอบนะครับหลวงปู่หลิว ก็สอบถามกันเข้ามานะครับแล้วก็ได้อันนี้จะเป็นเหรียญพระพุทธโสธร หน้านิยมเลยนะพี่ปี2109เนื้ออัปปาก้าอันนี้ก็หลักร้อยหลังพอปรนะครับพี่ๆแล้วก็จะมีตัวพอตรงนี้ จะเป็นพิมพ์นิยมนี่ตัวพอนะครับผมสภาพเดิมๆผิวหิ้งนะพี่ๆผิวหิ้งไม่ได้ล้างไม่ได้เช็ดอยู่ในกระป๋องบ้านๆนะครับผมนี่ ท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับหลักร้อยเบาๆแล้วก็ได้หลวงปู่แหวนหลังพปรเมื่อก่อนได้บ่อยเดี๋ยวนี้เริ่มไม่ค่อยเจอแล้วนะพี่นี่สวยผิวลมน้ำตาลนะครับท่านใดชอบก็ลองสอบถามกันมานะครับผมนี่ปี2521หลังพปรมงกุฎนะครับนี่ ที่โดยเสด็จพระราชกุศลนะครับสร้างตึกโรงพยาบาลนะครับอันนี้ก็พิธีใหญ่นะเก็บและนี่เจ้าคุณนอนี่ก็หลักร้อยนี่วงเดือนด้วยนะพี่วงเดือนนิยมนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นครุฑมียันอย่างนี้นะครับผมนี่สภาพสวยมากๆนี่วงเดือนและสภาพนี่รุ้งเลยนะพี่ๆนี่อันนี้หลักร้อยนะครับเบาๆท่านใดชอบมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันมานะครับท่านเหรียญเจ้าคุณนอแล้วก็อันนี้เป็นรุ่นนิยมรุ่นกระหนกข้างปกติจะเล่นหลายพันนะพี่ๆอันนี้ศึกนะครับศึกเอา300พอนี่รุ่นกระหนกข้างนะครับผมรุ่นนิยมเลยนะแล้วก็อันนี้ได้เหรียญในหลวงมาพี่ๆสั่งกันเข้ามานี่พิธีใหญ่นะพี่ๆนี่เหรียญในหลวงรัชกาลที่9กระไหลทองเดิมๆนะครับผมปี2525นะพี่เอาเหรียญละ250ท่านใดชอบปิดได้เลยนะสวยปิ๊งเลยถ่ายยากนิดนึงเป็นกระไหลทองและหลวงพ่อกันเอา300หลวงพ่อกันปี2537อันนี้ก็ปลุกเสกพิธีใหญ่นะพี่ๆนี่อันนี้ก็เล่นกันนะนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับเหรียญสภาพเดิมๆผิวไฟเดิมๆแล้วได้เหรียญพระแก้วมานะครับพี่ๆชุดนี้เอาเหรียญละ200ไวๆพี่ๆวันนี้ใครเร็วท่านใดได้นะนี่เหรียญละ200พิธีใหญ่ปลุกเสกณวัดพระแก้วปี25ท่านใดเหมาได้เหมาเลยนะราคาเบาๆนะครับผมนี่สวยๆและอันนี้ก็เอา250พอวันนี้มาเบาๆเลยนะพี่ๆวัดโคกเมรุนครศรีธรรมราชหลวงพ่อจันนำพ่อตันคิงโอ้โหสายเขาอ้อปลุกเสกพิธีใหญ่ ในหลวงพระราชินีเสด็จปี17นะครับแล้วก็รูปหล่อนี่อันนี้หายากพ่อท่านนวล นี่ พ่อนวลนะครับ สวยๆรุ่นหนึ่งด้วยนะพี่ๆนี่อำเภอทุ่งใหญ่รุ่นหนึ่งด้วยนะนี่ผิวหล่อบ้านๆนะครับนครศรีธรรมราชนะครับผมอันนี้ก็หลักร้อยนี่ให้ดูลงกล้องนิดนึงนะพี่ๆนี่เนื้อสุดยอดเลยนะบึกเลยนะครับผมนี่เป็นรูปหล่อเห็นเขียนรุ่นหนึ่งนะครับแล้วอันนี้เอา250พอพี่ๆนี่พ่อจวนวัดไก่เตี้ยลงรักทั้งองค์ปิดทองเดิมนะครับนี่วันนี้ก็ไปไวเนี่ยนะครับผมแล้วอันนี้จตุคามไม่แน่ใจจะรุ่นอะไรปี50นะครับด้านหลังก็เหมือนปิดตาพังประการเลยนะพี่ๆน่าจะเป็นรุ่นเล่นเล่นอยู่เลยนะพี่ๆน่าจะเป็นรุ่นเล่นนะครับท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับแล้วอันนี้เป็นพระพุทธชินราชสวยๆเลยนะอันนี้จะออก เดี๋ยวดูแป๊บนะครับ วัดไผ่ค่อมพิษณุโลกเอา300พอพี่ๆนี่สวยๆเลยนะครับพระพุทธชินราชสวยๆและอันนี้จะเป็นรูปเหรียญหลวงพ่อปื้มนะครับปี30นะครับวัดสังฆารารามอันนี้ก็เล่นกันนะเรื่องมันติดเก่าๆเลยนะนี่แล้วอันนี้หลวงพ่อเจ๊กนี่หลวงพ่อเจ๊กก็หลักร้อยเนื้อเงินลงยาแต่องค์นี้ได้เรื่อมเก่าวินเทจนะพี่ๆนี่มั่งมีสีสุกปี36สวยมากๆนะครับองค์นี้แชมป์เลยสีน้ำเงินนิยมนะครับและอันนี้จะเป็น พระพุทธนะพี่ๆนี่พระพุทธสำนักนายกรัฐมนตรีสร้างนะครับอันนี้ก็เล่นกันนะพี่ๆท่านใดชอบก็ลองสอบถามกันเข้ามานะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่สวยมากๆนะครับผมนี่ ท่านใดมีมุมมีทางนะครับเอา300พอนี่อันนี้พิธีใหญ่นะครับด้านหลังตาพอปลอนะครับผมนี่300พอพิธีใหญ่ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับพี่ๆกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆมีมาแบ่งปันทุกๆวันนะครับพรุ่งนี้ก็พบกันเหมือนเดิมนะครับคลิปสั้น 6 โมงเย็นคลิปยาว 1 ทุ่มตรงนะครับห้ามพลาดนะครับฝากกันกดไลค์กดติดตามฝากคอมเมนต์ทักทายกันด้วยนะครับพี่ๆยังไงก็ขอจบ EP นี้นะครับเพียงเท่านี้สวัสดีครับขอบคุณมากๆครับที่มารับชมครับ